มึงเข้ามาคุยกับข้าด้วย
แขนเสื้อเต่งไปหมดเลย มันเต่งเป่งปังมากเลยช่วงเนี้ยเต่งไขมันอะ
เออ มีความสุขไหม กินเก่ง
เองที่จะชวนข้ากินเถอะ
ใคร
เองอะ
ใครกันแน่อ่ะ
ยังไม่ซ่อมที่ห้อยโทรศัพท์หรอ
เออเอามาดิข้าทำให้มาเอามาดิ
นี่
ขยับออกไปก่อน
มีทิชชู่ป่ะ
โถ
กูมีกูมีกูมี
เออ เอาเถอะว่ะ เฮ้ยมันหลุดตรงไหนอ่ะ
ก็ไม่รู้
เล็บข้าจะพังก่อนไหมอ่ะ
มันต้องบีบทางแล้วก็บีบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แล้วทำไมมาถึงหลุดอ่ะ
ข้านั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนรถแล้วมันร่วงลงมาเอง
ไม่มีอะไรงัดปะ
ไหนข้าลองดิ
กรรไกรอ่ะ เราดูเล็บข้ามันอ่อนแออะ
ข้าอ่อน แต่ว่าข้าแรงเยอะอยู่อืม
เองทำข้าดูแย่ <laughs> เฮ้ยมันจะแล้วจะแล้วไหม นี่ เองก็บีบเข้าหากัน
อันนี้คือเองทำให้ข้าถูกป่ะ
ก็ถือว่าได้ทำไหมล่ะ
อืม
เองบีบให้มันสนิทสนิทดีมันจะได้ไม่ออกมาฮัลโหลอีก
ฮัลโหลคิตตี้ลูกกระโปรงเด
เออ แม่โกโอเอ ไม่ใช่โบแซ่เพ
<laughs> ใส่ไป แล้วแต่แบบใดที่เจ้าใฝ่ฝันอืมนิ้ว
แบบใดวะไอ้หนุ่ม
นิ้วจะแตกละ
เนี่ยจบ
ลุงลังเหมือนกันนะตามจริงแล้ว
โหจะบอกว่ามันน่ารักก็พูดเถอะว่ะ